ลั่นนะครับในการเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมครับนอกจากนั้นก็จะมีการป้องกันนะครับไม่ให้มีการปะทะกันเองระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็คือกลุ่ม กลุ่มนปชก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีการเผชิญหน้าเขวี้ยงขวดกันบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งบริเวณทางตอนท้ายนะครับของบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับทั้งจากหน่วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่หกนะครับแล้วก็ตำรวจตชดนะครับมาเสริมอยู่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับถ้าเกิดเราจะเห็นภาพดีๆนะครับจะมีการเตรียมหน้ากากเพื่อการแก๊สน้ำตาไว้แล้วนะครับแล้วก็ โดยมีการกันสื่อมวลชนออกจากแนวนะครับซึ่งก็ได้มีการขอร้องนะครับว่าขอให้เจ้าหน้าที่นั้นใช้ความอดกลั้นนะครับ นะครับ
ขอความกรุณาให้อยู่ในความสงบนะครับ
นะครับนี่คือเสียงสดๆนะครับถ้าท่านผู้ชมสามารถได้ยินได้นะครับก็คือเป็น นะครับตอนนี้นะครับทางด้านของตำรวจนะครับก็ได้มีการขอนะครับไปทางไปทางผู้ชุมนุมนะครับซึ่งอยู่ห่างไปอีกไม่กี่ไม่กี่เมตรนะครับไปบริเวณทางด้านหลังของผมบริเวณราชดำเนินนี้นะครับ
นะครับอย่าใช้ความรุนแรงนะครับเจ้าหน้าที่จะไม่ใช้ความรุนแรงกับท่านนะครับ
นะครับโดยที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการเตรียมนะครับกับ ผู้ที่จะถือกล้องนะครับทั้งกล้องวิดีโอและภาพนิ่งนะครับเพื่อบันทึกเหตุการณ์นะครับเผื่อว่ากรณีที่หากว่าจะเกิดการเผชิญหน้ากันหรือเกิดความรุนแรงนะครับไม่ว่าจากฝ่ายใดก็แล้วแต่ก็จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับในการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
การชุมนุมต้องกระทำอย่างสงบปราศจาก
นะครับซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีจุดยืนชัดเจนครับว่าจะพยายามที่จะไม่ให้ในกลุ่มกลุ่มพันธมิตรนะครับเดินทางมาบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับบริเวณซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการแต่ทางนี้จะจบยังไงนั้นคงจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับและทันทีที่มีความคืบหน้านะครับเราจะรายงานกลับเข้าไปครับ